สวัสดีจ้าเอื้อยอ้ายทุกคน มื้อนี้อรัญญามีเคล็ดลับดีๆ มาฝากมาต้อนเอื้อยอ้ายจ้า ช่วงนี้กินไข่หลาย ต้มไข่แบบใดไข่ถึงจะบ่แตก ไข่แดงไข่ขาวจะได้บ่มาเล่นน้ำข้างนอก มื้อนี้อรัญญามีสูตรมาบอกจ้า เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตักเกลือที่มีอยู่บ้านประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปละลายน้ำเลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็เอาไข่ที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้า ปิดฝาหม้อเปิดแก๊สใส่ไว้ อรัญญาเปิดเบิ่งรอบแรก น้ำเดือดฟึดฟัดฟึดฟัดทุกคน ไข่บ่แตก ไข่ขาวบ่มาเล่นน้ำเด้อจ้าทุกคน อาจจะยังบ่แม่นไข่ต้มก็เลยปิดเบิ่งต่อทุกคน อรัญญาต้มไข่ประมาณแปดถึงสิบนาทีเด้อจ้า เป็นไข่ต้มบ่แม่นไข่ยางบักตูม ต้มสุกแล้วอรัญญาก็ตักมาแช่น้ำไว้จ้าทุกคน พักให้เพิ่นเย็น หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปอกเปลือกไข่กันเลยจ้า สูตรนี้ก็เฮ็ดให้ไข่ปอกง่ายคือกันเนาะจ้าทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้อรัญญาชาแนลแหน่เด้อเอื้อยอ้ายทุกคน เอาเคล็ดลับดีๆมาบอกมาต้อนเอื้อยอ้ายทุกคนจ้า ช่วงนี้กินไข่ โปรตีนจากไข่ เฮ็ดแบบใด เคล็ดลับไข่ถึงบ่มาเล่นน้ำข้างนอก ไข่แดงไข่ขาว กะลองเฮ็ดตามอรัญญาแนะนำเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อทุกคน